เช่นเดียวกับที่จังหวัดพัทลุงนะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีรวมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพัทลุงและส่วนราชการในพื้นที่ได้มีการตั้งศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้ารับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนรวมถึงมีการรับแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดกฎหมายและแสดงความคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขโดยได้ตั้งจุดบริการที่โรงเรียนอนุบาลพัทลุงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับถึงในโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่ด้วยโดยพี่น้องประชาชนก็สามารถเข้ารับข้อคำปรึกษาหรือว่าส่งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ได้ตลอดทั้งวันเพียงนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนนะครับพร้อมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 สามารถเข้ารับบริการได้ทันทีโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคอยให้คำปรึกษาโดยตรงไม่ว่าจะเป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่สำนักงานพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ทันก็ไปได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดในแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ
อืม ใช่ครับ